สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเหน็บพร้อมฝักนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายเป็นมีดแคมป์นะครับอาจจะมีอยู่สองแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แบบแรกกันนะครับ นี่ครับเป็นมีดเหน็บนะครับ มาในแนวแบบขัด ผิวขัดขาวนะครับ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับวางเรียงอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบขมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ความยาวของใบมีดเฉพาะมีดเหน็บนะครับจะมีอยู่สามเล่มนะครับความยาวเท่ากันทั้งหมดนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันจะอยู่ประมาณเจ็ดมิลนะครับไล่ปลายนะครับ เป็นงานตีไล่ปลายที่สวยงามมากนะครับ เกรดร่องเลือดนะครับหรือว่าร่องน้ำนะครับอยู่ตรงขอบสันนะครับไว้ข้างละหนึ่งเส้นหนึ่งร่องนะครับ นี่ครับ ใส่นะครับใส่ใบมีดนะครับกับด้ามนะครับด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกนี่เป็นปลอกสแตนเลสนะครับ ส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับ แล้วก็ฝังหมุดทองเหลืองไว้หนึ่งจุดนะครับจริงๆไม่ต้องฝังก็ได้นะครับเพราะว่ากาวอีพ็อกซี่นี่โคตรแน่นแล้วนะครับแต่ก็ ฝังไว้นะครับเพื่อความสบายใจของเพื่อนๆนะครับ ด้ามจะเป็นทรงด้ามแบบ ท้ายบานนะครับท้ายโค้งนะครับ เวลาเราจับเนี่ยมันจะล็อกนิ้วก้อยนะครับ นะครับล็อกมือเราไว้เป็นอย่างดีนะครับแตกต่างจากด้ามตรงนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ ราคานะครับโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ นี่ฝักนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นฝักไม้ประดู่รมดำนะครับก็คือทำสีดำด้านนั่นแหละครับ ส่วนหวายรัดนี่จะเป็นหวายหวายเทียมนะครับก็คือเป็นพลาสติกนี่แหละครับ ซึ่งจะทนกว่าหวายแท้นะครับมันเป็น พลาสติกสำหรับงานจักสานนะครับ ไม่มันไม่ใช่ว่าหล่อมาเป็นเป็นลายแบบนี้นะครับก็คือเป็นเส้นเล็กๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นเส้นเล็กๆแล้วเรามาสานมือนะครับ สานมือโอบฝักไว้นะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูรอยเงื่อนที่เราเก็บไว้นะครับแทบจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ จะเก็บอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เก็บตรงนี้เอาไว้ด้านใต้นะครับ คือเราจะสานนะครับสานโอบเสร็จปุ๊บแล้วก็เก็บนะครับ มันไม่ใช่ว่ามาสำเร็จรูปนะครับ มาสำเร็จรูปแล้วมาใส่มาใส่นี่คือไม่ใช่นะครับคือต้องสานนะครับ สานอยู่ห้าชั้นนะครับ ก็จะยุ่งยากนะครับ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ พร้อมฝักเลยนะครับราคาเนี่ยครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่เล่มที่สองนะครับ ความยาวก็เท่ากันละครับ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ นี่ครับกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันโดยประมาณก็เจ็ดมิลไล่ปลายดูงานตีไล่ปลายครับ ตรงได้ครับเห็นไหมครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ครับจะมีอยู่แค่สามเล่มแค่นั้นเองนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นสีดำด้านสามเล่มสุดท้ายนะครับ ส่วน เล่มสุดท้ายเป็นสไตล์มีดแคมป์นะครับ สไตล์มีดแคมป์นี่ด้ามไม้ประดู่สีธรรมชาติเลยนะครับ ลายไม้สวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ ก็เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันครับ กรีดร่องเลือดนะครับสองเส้นนะครับ ตรงสันนะครับจะทำเป็นลายตัวหนอนนะครับ นี่เพิ่มความสวยงามนะครับ กรีดร่องเลือดไว้ข้างละสองเส้นนะครับ ก็เหมือนกันครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สวยนะครับ ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ปลอกสแตนเลสนะครับ ถักหวายรัดเพื่อความสวยงามแล้วก็ใส่หมุดทองเหลืองไว้หนึ่งจุดนะครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับแบ่งไปเลยครับเล่มนี้ไม่มีฝักนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่มีฝักนะครับราคานะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ไม่มีฝักนะครับ เป็นงานค้างสต็อกนะครับ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นี่เป็นงานค้างสต็อกนะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ มาทวนรายละเอียดกันอีกทีนะครับแบบมีฝักนะครับ เหลือแค่สามเล่มสุดท้ายนะครับเราอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ทำแล้วครับเพราะว่าช่างที่ทำฝัก ช่างส่วนตัวช่างที่ทำกันเป็นประจำเนี่ย เขา ไม่ได้ทำให้แล้วแล้วนะครับ ก็อยู่นี่ครับราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เล่มสุดท้ายไม่มีฝักที่เป็นมีดแคมป์อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ